คุณขา วันนี้นะ ดิฉันมาอยู่ที่สนามหลวง ตอนนี้อยู่ที่หน้าศาลหลักเมือง แต่ทางขวาเนี่ยจะเป็น พระแก้วเนาะ วัดพระแก้ว นึกขึ้นได้ก็หยิบขึ้นมาถ่ายเลย ตอนนี้ฝนตกด้วย เขาบอกว่าทุกวันที่ 13 ของ เมษายนเนี่ย จะมีฝนตกก็มีจริงๆนะ คุณเห็นหน้ากระจกไหมอะ มีน้ำฝน มาแล้ว แล้วก็ข้างบนนู้นน่ะ ครึ้ม เมฆมาก คนเยอะมาก จะหาที่จอดรถวน เป็นชั่วโมงแล้วอะ ฝรั่งก็เยอะ คนจีนก็เยอะ ตอนนี้กำลังวนรถ จากฝั่งซ้าย จะมาวนที่วัดพระแก้ว แล้วจะหาที่จอดรถ แล้วก็ จะไปเดิน เดินไปเรื่อยๆแหละ ไปไหนมั่งก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ไปถ่ายวิดีโอนี่แหละ ถ่ายไปเยอะแล้ว แล้วก็แต่ก็ยังไม่ได้เอาลงใน YouTube เพราะว่าไม่มีโอกาสที่เหมาะสมเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายเยอะอยู่ แล้วก็ พอถึงบ้านน่ะ หลับ 2 ทุ่มมั้ง ยาวยันตื่น 5 โมง 6 โมงเช้าเลยอ่ะ คนเยอะจริงๆแหละ ไปละ สีเขียวขึ้นละ เลี้ยวขวา
ไปจอดหลังกระทรวงอะ
กลาโหมเหรอ
เออแล้วก็เดินมาได้
เด
เข้าวัดพระแก้ว
อะ อ๋อเหรอ ใส่เสื้ออะไรนะ สงกรานต์กัน เยอะไปหมดเลยอ่ะ เคยไปเดินเซ็นทรัลเนาะ เห็นเสื้อสงกรานต์ก็จะซื้อให้คุณสาซะหน่อย เสร็จแล้วก็ไม่แน่ใจว่า จะซื้อตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนก็เลยไม่ซื้อให้ไง เมื่อเช้านี้ไปเดินที่เซ็นทรัล แจ้งวัฒนะ ปรากฏว่าเหลือเฉพาะ เสื้อพวกช้างอะสีขาวดำเนาะ ไม่ใช่สีสันด้วยไง ก็เลยไม่ได้เอาอีก วันนี้มันเป็นน่าจะวันที่ 13 เนาะ มันก็จะใกล้หมดแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเสื้อสงกรานต์ไม่มีเหลือแล้วไง ดูนี่ฝั่งนี้คือ
มีที่จอดไหมแถวนี้
กระทรวงกลาโหม เอาจะถ่ายวัดพระแก้วซะหน่อย
ไม่มีที่จอด
รถจอดแท็กซี่
ไม่มีที่จอด เดี๋ยวเราอ้อมไปท่าช้างท่าพระจันทร์อยู่ที่
ถ้าจะไม่มีหรอก เพราะว่ามันแน่นมากอะ ไม่มีเราก็อ้อมเล่นๆ แล้วก็ ไป อิมพีเรียลลาดพร้าวไหมอ่ะ อยากไหม
เดี๋ยวดูแถวๆนี้ก่อน
น่าจะมีเพราะว่าเขาก็บอกอยู่ว่า เหมือนเป็นสถานที่ที่คนเสื้อแดงเขาชอบไปกันนะเนาะที่อิมพีเรียลลาดพร้าวอะ แต่ว่า ร้านคุณจักรภพกับคุณป๊อปเขาก็ยังอยู่ เพราะว่าเขาก็ อยู่ตรงนั้นนานแล้วแหละ แล้วก็ เหมือนคุณป๊อปก็จัด ทัวร์น่ะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็น
เขาจะรู้ไหม ลูกคนดูเขาจะรู้ไหมคุณป๊อปคือใคร
ก็แฟนคุณจักรภพกับคุณจักรภพเป็นแขกไง มอไซค์คุณลม
มึงขับไม่กลัวกูเลย
ถนนท้ายวังอ๋อ
นี่ก็นี่เนี่ย หลังวัดพระแก้วเนี่ย
อ๋อ ก็คือท้ายวัง
ถนนท้ายวัง
วังพระแก้วอะนะถนนท้ายวังคนเยอะมากคุณ ถ้าจะลงไม่ได้สักก็ไม่รู้เนี่ยต้องเปลี่ยนแนวเที่ยวแล้วแหละ ลงไปก็ไม่คือมันไม่มีที่จอดรถเอาง่ายๆเพราะงั้นมันลงไม่ได้วันนี้วันสงกรานต์ที่13เมษายน2568นะคะ
ป้ายขาวแดงทั้งนั้นเลย ถนนขาวแดงหมด ถนนห้ามจอดทั้งหลอดสาย
ก็มันแน่นมากๆอ่ะ มันแน่นจริงๆอะแหละ
เดี๋ยวฝากตำรวจเอารถไปจอดหน่อยได้ไหมวะให้มัน500
มันพูดนี่
ทีนี้มันจอดได้ไงอ่ะ
เขาล็อกล้ออยู่นี่ไงคุณลม นี่ไง
ล็อกล้อหมดเลยเหรอ
จอด จอดได้หรือไม่ได้ไม่รู้ตอนนี้เขาล็อกล้อแล้วล่ะ
500เหมือนกัน
โอ้เกินแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่500นะ แล้วก็เมื่อกี้นี่ตำรวจก็ขับมาดูอยู่ นะที่เห็นเราก็เห็นก็แผลบเข้าไปในนี้คันนั้นอีกอ่ะเพราะฉะนั้นที่จอดเนี่ยสีแดงเนี่ยโดนหมด ตอนนี้ไม่ใช่500แล้วนะไม่ใช่500รุ่นเดียวกับเราไม่ใช่แล้วนะเนี่ยโดนหมดอ่ะข้างหน้านั่นก็ล็อกแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้จราจรมานะถ้าจะมาล็อกทั้งหมดนั่นแหละ ห้ามจอดตลอดแนวแล้วคุณยังจอดอีกกล้ามากอ่ะ เราโดนมาแล้วขนาดไม่ได้แน่นขนาดนี้นะที่ชลบุรีอ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะ500แต่ตอนเนี้ยน่าจะเกินนะ แล้วแต่เขาจะเขียนแล้วกัน ว่าเท่าไหร่ แต่ขณะเนี่ยเขาเนี่ยโดนหมดเลยทุกคันเอาดูคันนี้ด้วย
โอ้ล็อกล้อหมดเลยอะ
เนี่ย ล็อกล้อเนี่ยนี่ล็อกแล้ว อันนี้ล็อกด้วย เนี่ยคันหน้านี่ก็ล็อกคุณดูดิ ล็อก เนี่ย โดนล็อกล้อหมดเลยอ่ะ
อยากไม่มีที่จอดดีนะยอมโดนล็อกล้อแค่
2,000นะช่วงใหม่เนี่ยนะไม่ใช่500เหมือนที่เราเคยโดนนะ
มีกุญแจพอไปล็อกล้อเขารถเป็นสิบสิบคัน
ก็ไม่รู้ว่าใครอยากเสี่ยงก็เชิญไงเขาไม่ว่าหรอก คุณมีคุณก็ ปล่อยเขาล็อกไป แต่ว่าเราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ตอนเราโดนนะ500ก็โดนบ่อยมากอ่ะ
ชาติหน้าตามี
ตอนนั้นก็ไปที่อะไรนะ โรงพยาบาล แล้วก็จอดไม่รู้กลับมาล็อกอีกแล้วไปจ่ายตังค์
ไอ้ข้างหน้าไม่ล็อกเลยนะ
อาจจะฝั่งนี้ก็ได้หรือว่ายังไม่ทันแล้วมาดูพอมาดูเสร็จก็กลับไปเอาไง
ข้างหน้า
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่โดนเพราะว่าถ้าคนอื่นเขากลับมา
ไม่มีก็เห็นอยู่ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวก็ดูสิ นี่ไงอ๋อ ราชวังจุดพักหน่วยตรวจนี่ อ๋อนี่ตรงนี้อ๋อแต่นี่เขาเป็น อะไรนะดูแลราชวังเขาไม่เกี่ยวกับจราจรเนี่ย
นี่กับวัด โพธิ์ว่ะ วัดโพวัดพระแก้ววัดโพ จากวัดแจ้งท่าตีท่าแตงกับยศวัดโพ วัดแจ้งกับวัดอรุณนั่นแหละวัดแจ้ง
ป้อมพิสาร สีมาอ๋อตรงนี้ป้อมพิสารสีมา สายตาเราไม่ค่อยดีไหมคุณอย่าไปนึกว่าเราอ่านไม่ออกเราอ่านออกเพียงแต่ว่า มันไกลอ่ะเรา อ่านไม่ออกไม่ใช่ว่าเพราะว่าอ่านไม่เป็นอ่านเป็นแต่ตาไม่ดีมองไม่เห็น อ๋ออันนี้จอดสีแดงแต่มีคนขับอยู่เขาไม่ได้ล็อกให้
จดหมายของพี่ เขียนที่จังหวัดสุพรรณ ถึงน้องนางจากมานานวัน
ขับไม่ดีเป็นพยานให้เลย
พี่ฝันถึงน้องทุกคืน
ไม่ต้องมางึกงัก ฝั่งนี้วัดโพจริง
อำเภอเดิมบา
เนี่ยฝั่งนี้คือวัดโพ
นเดี๋ยวนี้ดูช่างไม่ชื่
อ่ะอยากร้องเพลงอ่ะส่อง
น เห็นเดือนรูปเขียวทุกคืน
ให้เห็นชัดๆ อ่ะ เขาจะร้องเพลง
พี่แสนคมคืนระทม บ้านนาแสนเปลี่ยว เห็นเขียวแล้วหมดแก่ใจ คิดถึงเราเกี่ยวข้าวเคียงไป หยอกล้อยามใช้เคี้ยวคม เราเดินเคียงกัน คิดถึงวันน้องพลาดลม ที่จุดมือน้องจากตมพี่เคยเผลอชมว่าสวยบาดใจ ยามน้องจากพี่หนีนามาอยู่เมืองกรุง ลืมนาลืมที่ลืมคุ้ง ลืมลุงลืมป้าใช่ไหม ไม่มีแม้ ข่าวจากสาวบ้านนาแดนไกล เจ้าสุขทุกข์ร้อนอย่างไรทุกคนห่วงใย กังวล จดหมายของพี่ เขียนที่เคยอยู่
เร็วที่
เคียงกัน
จะไปหยุดทำไมอ่ะ
ก็ให้เขาไปของเราไปไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีที่จอดเลย มีตรงไหนสักหน่อยกูจะแมปให้ กะมาจอดสนามหลวงกว้างๆไม่ให้จอดซะอีก
นี่ไงที่นี่จอดได้ไหม
เข้าตรงไหนอ่ะ ของทำที่ราชการก็ว่า
กองทัพเรือ
กองทัพเรือนั่นแหละ
อ้าวกองทัพเรือ จอดไม่ได้เนี่ยคุณข้างในทางซ้ายนี่นะ เป็นของกองทัพเรือ เข้าไม่ได้จริง นู่นไง นี่แหละ โล่งของกองทัพเรือ มาเที่ยวก็ไม่ได้ลง ขับรถมาตั้งไกล จากดอนเมืองมาสนามหลวง มาขับรถเล่นเฉยๆอ่ะ ฝรั่งเยอะอะ ที่พัทยาป่านนี้ตั้งแต่เต็มแล้วแหละ ถนนข้าวสารก็เยอะ ถนนข้าวสารลงไม่ได้เลยอ่ะ ปีที่แล้วขณะถนนข้าวสารเราลงอยู่แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย
ปีที่แล้วมาจอดสนามหลวง พอเปิดสนามไม่จอดปีนี้เขาจัดงาน
นี่หลังวัดพระแก้ว
หอมนิดเดียวทำขี้เหนียวใจน้อยจูบแก้มงามซ้ำรอยแม้กลัวด่างพลอยเป็นรอยไปได้ จูบเป็นประจำไม่ซ้ำแก้มแดงรุน
แค่นี้ก่อนนะ